ไอ้แก่แม็กไอ้แก่แม็กไอ้แก่แม็ก
เพื่อน
กูดีตายไอ้แก่แม็กตายเหี้ย
เนี่ยแชท GPT อ่ะ ทำไมเราบางจัง
เราไปไหนหมดวะ
เราไปไหนมา
รถอยู่รถ
นานแล้ว เออขาอ่อนแรง
ตามเพื่อนพี่เพื่อนไปไหนเนี่ยจ้ะแพ้โดนด่านะบอกไว้ก่อน
อาถานวิ่ง
โอเคเพื่อน
ลุมเยอะ
ไม่ตาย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 
ตายเด็กเกอร์ตายเด็กเกอร์ตาย
เล่นโรงพยาบาลแล้วรีเพื่อน
ชุบอยู่ชุบอยู่ไอ้แก่แม็กไอ้แก่แม็กไอ้แก่แม็ก
เล่นโรงพยาบาลรีเพื่อน
กูดีตายไอ้แก่แม็กตายเหี้ย
โง่ไอ้สัตว์โง่เกคุย
แทงนี้
รีเพื่อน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 คนตัวรีเพื่อนเล่นต่อยเป็นปะเนี่ยเล่น
ตัวครับ
รีเพื่อนรี
ไอ้เหี้ยพวกขี้เนี้ยเหมือนเก็บกดนะไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยเหมือนเก็บกดนะไอ้เหี้ย
ง่าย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 ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ง่ายง่ายง่าย
จะเอากูชา
ไม่ยากไม่ยากไม่ยาก
จริงทีทีพูดถูกทีพูดถูกทีพูดไปที
ไอ้พวกเหี้ยนี้มันคือบอทปะวะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยไอ้พวกเหี้ยนี้เหมือนบอทปะไอ้สัตว์
มึงปากดีไอ้สัตว์ไอ้เด็กเหี้ยมึงหนีน้ำคุยมึงหนีน้ำเหี้ยอะไรกระจอกถือไม้กระจอกว่าง่อยควายทำอะไรได้ไอ้ควายทำอะไรได้มึงทำอะไรได้กระจอกไอ้ควายไม้กอกทำอะไรได้เหี้ยกระจอก คุยไม่ไหวแล้วแก๊งมึงไอ้เสี่ยวเอ้ยคุย
ไอ้นี่มันทำ
ไอ้เหี้ยหกศูนย์นี่หกศูนย์หกควายทำไมกากจังไอ้เหี้ย
เลี้ยงเหี้ยไว้พวกมึงก็เตรียมตัว
คานู่นคาที่คาไหนไม่รู้เลยเหี้ยแต่พวกที่นี่คาบ้านในกระจอกโดนกระทืบคาบ้านไอ้โง่
ฟังไว้นะพวกมึงเลี้ยงเหี้ยไว้
ควายโดนกระทืบคาบ้านแล้วก็โรงพยาบาลในสัตว์ไอ้กระจอกน่าสมเพชหน้าไม่อายไอ้ควายวิ่งมาอย่างกำลังมดไอ้เด็กเหี้ยโดนพวกกูตบไอ้ควายเล่กากกากอัดยังมาหัวเองหน่อยเหี้ยหกศูนย์ไอ้ควายกระจอกก็กระจอก
สวย
มึงไม่คิดขวาเหรอ
ถอยดิถอยดิกูเล่นไอ้เหี้ยกระจอกเนี่ยไอ้สัตว์
ไอ้เล่ไอ้เด็กเหี้ยได้จังหวะเด็กทำแอคใส่กูแล้วมึงไอ้เด็กกระจอกเอ้ยไอ้เหี้ยหน้าเน่ามึงจะทืบปากมึงไอ้เด็กเหี้ยไอ้กระจอกทุเรศ
แบ็คแบ็คคนนี้แบ็ค
มึงบอกเหี้ยกระจอกคุยด่านะคุยไอ้เหี้ยแก๊งโดนกระทืบคาบ้านไอ้กระจอกหน้าไม่อายเหี้ยโดนกระทืบคาบ้านคุยมึงแรกพวกกูชนะไอ้เหี้ยโดนกระทืบคาบ้านน่าสมเพช
ฮีโร่คุยไอ้เหี้ย
กระจอกไอ้เหี้ยไปก็ไม่ไหวไอ้คุย
ไอ้เหี้ย
ไม่จะมาเหี้ยอะไรแอคทำเหี้ยแล้วหนาไอ้คุย
เฮ้ยเธอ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 ไอ้เหี้ยมันสาไปซ้อมมาไอ้เหี้ย
โอ้ ไอ้เหี้ยซ้อมมานี่มึงซ้อมเหรอไอ้เหี้ย
ซ้อมเสร็จแล้วก็ไอ้คุยเก่งมากพี่
ไอ้เหี้ยกระจอกนี่ขนาดซ้อมเหรอ
ไอ้เหี้ยสูง
มีของอย่างเดียวไม่ได้ว่าต้องมีฝีมือด้วยนะไอ้ควายไอ้บ้า ไอ้ขยะของอย่างเดียว ไม่ได้ไม่ฝีมือด้วย ใส่หัวตัวเองไว้
แก๊งมึง
เหี้ย
เหี้ยอยู่นี่นี่แก๊งมึงซุนจริงว่ะไอ้เหี้ยอยู่นี่นี่ไอ้เหี้ยเข้าใจเปล่ายิก
หรือว่าบัฟกูเนี่ย
เหี้ยทุเรศ
ไอ้หนูฮกซุนภาพไม่เปลี่ยนนะภาพเดิมตลอดเวลากูบอกเลย
ไอ้เหี้ย
มึงเลี้ยงมันดีๆมันเลี้ยงมึงแทบเลยนะเว้ยมึงเลี้ยงดีๆนะเว้ยมันเลี้ยงมึงมันแทบเลยอะ
หน้าเข้าใจเปล่าไอ้เหี้ยเสี่ยว
มีของอย่างเดียวไม่ได้นะเว้ยต้องมีฝีมือนะไอ้น้องไอ้เหี้ยกาก
ไอ้หน้าเหี้ย
แหมพวกทำทรงถือไม้แบบตีแล้วตวัดเพจไอ้แอ็กคุยมึงไว้เสี่ยวแอ็กเหี้ยละมึงไอ้กระจอกไอ้เหี้ยหมาวัด ไอ้ตัวมาต่อยจริงมึงก็ร้องมันหมามึงต่อยลงต่อยไอ้คุยไม่ไปพี่มาพร้อมพูดนี่แอ็กจังเลยเด็กเหี้ยไอ้หมวกเป็ดไอ้กาก
ด่าบ้วยเลยเวลาด่าเวลามึง
แหลมเชียวนะมึงไอ้ที่กินป่าเอ้ย
มึงสั่น
เป็นแหลมเชียวนะไอ้ที่กินเหลน
เหี้ยพูดมึงจะปากสั่นทำไมมึงจะเตะทำไมวะไอ้เด็กเหี้ย
กระจอกจัดไอ้คุยโคตรกาก
ไอ้จูโฮไปแล้วมึงอะ
จูโฮคุย
เหี้ยกากเด็กเหี้ย
ไอ้จูโฮชอบใจ
รู้จักและจะรักเองวาย
จำใส่กระลาหัวไว้เลยมีของเยอะไม่ได้ต้องมีฝีมือไอ้เหี้ยกากไอ้แก๊งกากทุยกระจอก
รู้จักแล้วจะรักเอง
จินตนาการพวกมันสูงไงมันอวยกันเองบอกว่าเก่งอวยเอ้ย
ไอ้เหี้ยคิดว่าเก่งกันจริงที่ไหนได้อวยกันเองไอ้สัตว์
อวยหน่อยเผื่อได้หน้าไง
ไอ้เหี้ยเสียเวลากูหมดไอ้เหี้ย
แม่งก็นึกว่าจะตึงกว่านี้ใช่ไหมครับเนี่ย
เออไอ้เหี้ย
ชิบหายเล่นหนังยางกูดีดมันกว่าเยอะเลย ทำมาหาแดกชิบหาย
พี่ไทยก็
กบ
เว้ย
กบยังยากกว่านี้
ว่าหนังยาง
ไอ้เหี้ยไปขุดเกาะคงจะมันกว่าตอนเนี้ย
ทำบัฟอย่างสั่นเลยแบบ
เออไม่ต้องไปบัฟแบบไอ้เหี้ยสัตว์หรอกมัน เกลื่อนไปแล้วไงเนี่ย
เออจริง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 
ใช่ จินตนาการพวกแม่งสูงส่งอ่ะแม่งอวยกันเองบอกว่าเก่ง แม่ง
ไอออนอยู่ไหนออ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 นน้องพี่ออนออนอยู่ไหน เฮ้ยออนอยู่ไหนวะ ออนออน ออนอยู่ไหนวะ
ล่างในของพี่ตี
ไอออนอยู่ไหนอะ
เขินตายแล้วเขินเมื่อกี้
เฮ้ยมึงเรียกออนดิ
ลงตรงรถเนี่ยอยู่นี่ครับตรงเทสลาขาว
ไปเรียกมันดิ
ออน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 เรียกออนลุงเรียก
ออนออนมันนี่ดิ
ระวังมันวิ่งออกทางนู้น
เซิร์ฟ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 มาดูออนมาดูออนออนมาดิออน
วงมันต้องตีผมละเดี๋ยวมันจะโดนผมแทงอีกด้วย
มึงไอ้ดิดิมึงโชว์ดิมึงโชว์ดิออน
ผมโชว์ไปแล้วรอบนึงเขาแทงผมไปแล้ว
เท่าไหร่กี่ทีนะ เฮ้ยมันขอบคุณมึงโยไอ้เหี้ยมันมาบอกขอบคุณพี่เซิร์ฟนะครับที่แตกให้ผม
เก็บ stack ไว้ให้อะ
ใช่มันพูดอย่างเงี้ยกับกูอะ
นอน
เอากูอีกแล้ว
มันพูดอย่างนี้จริงมันพูดอย่างนี้จริงขอบคุณครับพี่เซิร์ฟที่แตกให้ผม30 ทีอ่ะไอ้เหี้ยเซิร์ฟว่าไงอ่ะ
ในพุ่มมันเยอะจัด
นั่นเราพวกมันปะ มารับเลยจิตเริ่มหลุดแล้วจิตเริ่มหลุดแล้ว
แต่กูบอกเลยว่าดาร์กแอนด์
เริ่มเสียความมั่นใจเริ่มเสียความมั่นใจ
ถ้าเจอลุงกูตอนเนี้ยเขาแบบบ้าจัดอะ
หันกลับมาไม่ภาพหายเลย
อะไรนะ
มันบอกภาพมาเลยช็อตแรกอะภาพมาจากหันกลับมาทีเพื่อนแม่งภาพหายเลย
มันเอาจะเอาแต่ช็อตไงที่หายไม่ชุบ
มันไม่แอบรับกันอยู่นะมันไม่แอบรับกันอยู่นะ
ขึ้นรถดิขึ้นรถดิเดี๋ยวตามมาดิขึ้นรถดิ
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถมันไม่แอบรับกันเลย
นะ
ไปดักกันดิดักกันดิหลังโรงพยาบาลหน้าโรงพยาบาลอ่ะ
ครับ
กูอยู่หลังโรงพยาบาลป้ามาตินปะ
ไม่พี่